มาร์โคโปโลกล่าวว่าฉันได้บอกเพียงแค่ครึ่งเดียวของสิ่งที่ฉันไปพบเห็นมา ในบันทึกประวัติศาสตร์สากล เขาเกิดที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นิโคล่าพ่อและมาเฟโอ ลุงของเขาได้ออกเดินทาง เพื่อไปค้าขายแถบดินแดนตะวันออก จนถึงประเทศจีน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง สมัยนั้นจีนอยู่ในอำนาจของชาวมองโก ปกครองโดยกุบไลข่าน ทั้งสองได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี พวกเขาอาศัยค้าขายในจีนสองปี แล้วเดินทางกลับเวนิส จักรพรรดิมองโกได้ฝากสาร ถึงพระสันตะปาปา เพื่อขอนักปราชญ์หนึ่งร้อยคน ในเจ็ดสาขาวิชามาพัฒนาอาณาจักร เมื่อนิโคล่ากลับถึงเวนิส เขาได้พบกับมาโคโปโล ลูกชายวัย สิบเจ็ด ปี ที่ไม่ได้พบหน้ากันเลยตั้งแต่เกิด ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ มาโคโปโลพ่อและลุงของเขาร่วมเดินทางไปตะวันออกด้วยกัน ก่อนไปพวกเขาได้เข้าเฝ้า พระสันตะปาปาที่เมืองเยรูซาเล็ม พระองค์ให้สองบาทหลวงติดตามไปด้วย แต่ในการเดินทางลำบากมากสองบาทหลวงจึงขอเดินทางกลับ ทั้งสามมุ่งหน้าเดินทางต่อไป โดยผ่านเมืองเอเดอร์ ผ่านเมืองอาร์เมเนีย ผ่านเมืองอาเซอร์ไบจัน แล้วเดินทางลงใต้ ไปอ่าวเปอร์เซีย เข้าประเทศอัฟกานิสถาน ผ่านทะเลทรายโกบี จนมาถึงราชสำนักจีนมองโก ในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด รวมใช้เวลาเดินทาง สี่ ปี เมื่อไปถึงเมืองจีนมาโคโปโล ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชาวจีน เขาเห็นชาวเมืองเคารพพระพุทธรูป ดังเช่นชาวเมืองเวนิสเคารพรูปปั้นเทพเจ้า ชาวเมืองใช้กระดาษแทนเงินตรา เห็นการพิมพ์ตัวอักษรลงบนกระดาษ เห็นการใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง เห็นการทำเส้นบะหมี่ จนเป็นที่มาของพาสต้า ในอิตาลีปัจจุบัน มาโคโปโลได้รับแต่งตั้ง เป็นเจ้าเมืองหยางโจว เป็นทูตเดินทางไปติดต่อ ตามเมืองต่างๆที่อยู่ห่างไกล แทนจักรพรรดิกุบไลข่าน ในจดหมายเหตุราชวงศ์หยวน บันทึกว่าในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด มาโคโปโลได้เดินทางจากเมืองหยางโจว ทางเรือไปถึงเมืองจามปา หรือเวียดนามใต้ในปัจจุบัน เป็นระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร แล้วออกจากจามปาลงมาทางใต้ถึงชวา ระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร จากชวาเดินทางอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ถึงเกาะซาเดอร์และเกาะคอนเดอร์ แล้วเดินทางขึ้นเหนือ แปดสิบ กิโลเมตร ถึงเมืองโลแชก นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าคือเมืองละโวสยามประเทศ และในบันทึกยังกล่าวอีกว่าก่อนจะถึงละโวได้หยุดพักที่เมืองลอกอหรือเมืองละคร จังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบัน มาโคโปโลเล่าถึงละโวสมัยนั้นว่า ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ มีภาษาพิเศษของเขา ปกครองโดยราชาของเขาเอง ไม่ยอมจิ้มก้องกับประเทศใด มีลักษณะภูมิประเทศป้องกันข้าศึกได้ดี ศัตรูไม่กล้ามาโจมตี ถ้าหากอาณาจักรนี้โจมตีง่าย จักรพรรดิกุบไลข่าน คงมายึดเอาราชอาณาจักรนี้ ยังไม่ต้องสงสัย สิ่งของสำคัญของอาณาจักร คือไม้ฝาง มีทองคำมากจนเหลือเชื่อ มีช้างมากมาย ใช้หมาหรือนกออกล่าสัตว์ มีหินโมราเป็นประกาย งดงามมาก ใช้หินโมราแทนเงินตรา แลกกับต่างอาณาจักร ไม่อยากให้ชาวต่างชาติรู้ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง และความลับของอาณาจักรนี้ จากจดหมายเหตุราชวงศ์หยวน ทำให้เรารู้ว่ามาโคโปโล เคยมาละโวก่อนที่ดินแดนนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็นสยาม และประเทศไทยในเวลาต่อมา หลังจากอยู่รับราชการที่จีน สิบเจ็ด ปีมาโคโปโล กังวลในความปลอดภัย เพราะจักรพรรดิกุบไลข่าน ชราภาพมากแล้ว จึงขออนุญาตลากลับเวนิส แต่จักรพรรดิไม่อนุญาต ท่านเลยอ้างว่าจะมาส่ง เจ้าหญิงโคโคชินราชธิดา ของจักรพรรดิที่เปอร์เซีย พระองค์จึงอนุญาต มาร์โคโปโลพร้อมคณะ ออกเดินทางกลับทางทะเล หลังจากส่งเจ้าหญิงแล้ว ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ แล้วเดินทางบกต่อไปที่ เมืองคอนสแตนติโนเปิล จนถึงเมืองเวนิส ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หรือปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด พอกลับถึงเวนิส เขาได้แต่งงานมีครอบครัว และใช้ชีวิตพ่อค้าตามปกติ เขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆ รวมถึงเรื่องศาสนาพุทธ ให้ชาวเมืองฟัง ทำให้ทางราชการไม่พอใจ จับเขาขังคุกในข้อหาปลุกระดมผู้จาเพ้อเจ้อ เมื่ออยู่ในคุกเขาได้เล่า เรื่องการเดินทางไปตะวันออก ให้รัสติโล นักเขียนนิยายชวนฝันฟัง เมื่อพ้นโทษออกมาพวกเขาร่วมกันเขียนหนังสือ อินมิลิโอเน่บันทึกการเดินทางขึ้นสี่เล่มแต่ไม่ได้รับการยอมรับจากทางราชการเวนิส มาร์โคโปโลถึงแก่กรรมในวัย เจ็ดสิบ ปี อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าบันทึกการเดินทางของเขา จะมีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่บันทึกก็ได้รับการตีพิมพ์และแปลเป็นภาษาต่างๆ ออกไปทั่วยุโรปเป็นแรงบันดาลใจให้ นักสำรวจผู้โด่งดังหลายท่าน ออกสำรวจพิสูจน์ตัวอย่างเช่น คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวเจนัวซึ่งรับราชการ ในราชสำนักสเปนได้ออกเดินทางสำรวจตามบันทึกของมาโคโปโล ที่หวังจะไปยังดินแดน ตะวันออกแต่ไปผิดทิศ จนไปพบเข้ากับทวีปอเมริกาแทน จากบันทึกของมาโคโปโลส่งผลให้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ พระสันตะปาปา นิโคลาที่สี่ได้ส่ง นักบวชจอห์นแห่งมอนเดดอวิโนไปสำรวจพระพุทธศาสนาที่จีน ต่อมาท่านได้เป็นอาร์คบิชอปแห่งเมืองคานบาลิกหรือปักกิ่งปัจจุบัน เมื่อท่านถึงแก่กรรม นักบวชฟรานซิสแกน ชื่อโอดอริงเดอปอเดโดเน่ไปปฏิบัติหน้าที่แทน ทำให้ชาวยุโรปสนใจ ศาสนาพุทธมากขึ้น จากหนังสือโวยเกตของนักบวช จอห์นแมนเดอร์วิลเล่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ชาวอิตาลีนับถือศาสนาพุทธ ในปัจจุบันราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน มีองค์กรศาสนาพุทธ หนึ่งร้อยสิบ องค์กร ฝ่ายพุทธมหายานทิเบต สี่สิบเจ็ด องค์กร ฝ่ายพุทธเชนของญี่ปุ่น สามสิบเจ็ด องค์กร ฝ่ายพุทธเถรวาทหินยาน สิบห้า องค์กร นอกนั้นเป็นพุทธไม่สังกัดนิกาย ตอนต่อไปทีมงาน จะนำเสนอเรื่องใด โปรดติดตาม